สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ กินเที่ยวกับนายกต้อมอยู่ร้านรสหนึ่งนะคะ วันนี้พาหลานเพลินมากินนี่เลย
เป็นช่องเพลินเพลงนะคะ
อ่า อันนี้ก้อยหมูใช่ไหมอ่า
อันนี้เป็นอันนี้มาช่องมาตามด้วยนายกต้อมแล้วก็ช่องเพลินเพลงค่ะ
อ่ะ อ่า อันนี้เป็นเมนูก้อยหมูนะคะ
ใช่
อ่า แล้วก็ ส่วนจานนี้เป็นตำผลไม้นะคะ ตำผลไม้รวมเนี่ยที่เนี่ยจะใส่มีเป็นถั่วนะคะ แล้วก็มีเป็นปลาป่นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไส้อ่อนทอดค่ะ อ่า อันนี้เป็นก้อยหมูสุก อันนี้เป็นนี่เลยนี่เลย ขอแนะนำจานนี้นะคะ สามชั้นทอดนะคะ กรอบมากนะคะอ้าว
อันนี้นะคะก็จะเป็นส้มตำค่ะ
เดี๋ยวให้หลานเพลินนะคะ ชิมเลยค่ะ ชิมเลย ชิมชิมสามชั้นให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ไปได้ค่ะ เออ
อ่า เป็นไงคะ โอ้โห กรอบไหม
Very good ค่ะ
Very good
อาชิมใหม่ดีคะชิมใหม่ดีคะ
ชิมใหม่นะคะ ได้ค่ะ
อร่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวนายกต้อมจะมาชิมอันนี้ นี่ มาใกล้ๆนะคะ มาใกล้ๆนะ อันเนี้ยจะเป็นตำทะเลนะคะ โอ้โห แซ่บมากนะคะ อื้อหือ
รสชาติแบบ
มานะคะ ทุกคนต้องมานะคะ อ้าว คุณนะลูก นี่มากี่คนคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อไป
อันนี้เป็น
จ้า อ่า
ก้อยสุกก้อยสุก
ใช่ไหมคะเอ้ย ใช่ไหมคะ
แซ่บมาก อร่อย
ข้าวเหนียวค่ะ
เอากินหมูด้วย กินหมูด้วย
ร้านนี่นะคะ
เออ หมู หมู หมูเป็นไงคะหมูอะ
อืม
เวลกูดเหรอคะ
กรอบ ค่ะกรอบ
กรอบ
อืม
แนะนำคุณผู้ชมหน่อย
โอเค
ร้านชื่ออะไรคะ
ร้านชื่อ
รสหนึ่ง
ฮะ
รสหนึ่ง
วัดหนึ่งนะคะ
มาชิมกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ฮะ